เฮ้ย วันนี้พี่เป็นอะไรไม่รู้ว่าซวยทั้งวันเลยเดินชนนู่นชนนี่น้ำหกเต็มไปหมดเลย
หนูว่าหน้าพี่ดูคำๆนะคะ ลองไปปรึกษาพี่เอไหมเขาเป็นเซียนพระเบอร์หนึ่งเบอร์ตองปังปุริเย่ในย่านนี้เลยค่ะเผื่อเขามีวัตถุมงคลเสริมดวงให้พี่เบน
ได้ ก็ดี
พิมพ์นิยม
พี่เอ มีวัตถุมงคลเสริมดวงให้พี่เบนปังๆไหมคะ
แล้วหนูจะเอาแนวไหนอ่ะ
แนวทะแยง
แนวทะแยง
ใช่ค่ะ
มันไม่มีเอางี้เอาองค์นี้ไปจากคอเลยจากคอรวมพุทธคุณ
กี่คุณ
เอาไม่ออกแม่องค์นี้จบทุกสาย เอาไปเนี่ยพุทธคุณไม่ต้องพูดถึง มีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วยสำหรับองค์นี้นะวันนั้น พ่อขับรถไปตลาด10 ล้อตัดหน้า หายไปครึ่งคัน
รถเหรอครับ
ปลาดุกมั้ง
แล้วพี่เอเป็นอะไรไหมคะ
พี่ไม่เป็นอะไรเลย พี่ไม่ได้ไปพ่อพี่ไปคนเดียวเอาองค์นี้ไป แบมือมา 20,000
อ่ะ ทำอะไรกันอยู่ ช่วงวันมาฆบูชาผมว่าทุกคน ควรจะไปทำบุญด้วยกันนะจะได้มีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตไง นี่ของที่ใช้ตักบาตรทำบุญ อาหารที่ใช้ตักบาตรต้องเป็นอาหารที่ลดหวานมันเค็ม เลี่ยงของทอดแกงกะทิ เพื่อสุขภาพที่ดีของพระสงฆ์ไทยจะดีมากและที่ใช้ควรเป็นของที่ใช้ซ้ำหรือวัสดุที่ใช้จากธรรมชาติดีไหมพวกเรา
สาธุครับ ได้ทั้งบุญได้ทั้งรักษาสุขภาพพระสงฆ์แถมยังรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะเยี่ยมไปเลยค่ะ